ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
พี่น้อง ตะเบิ่งเอา
กล้วยไม้สวยงามค่ะเพื่อนๆสีสวยไหมคะ สีเหลืองสวยงามเลยค่ะ เยอะเลย
ลูกหลาย มันเป็นคนสื่อ <laughs> ผู้ลงสถานนั่นสิเป็นตามาเนาะ อันนี้เขาเฮ็ดให้คนอื่นบ่ฮ้อนจังซี่โซลาร์เซลล์หลายๆ
นี่ขายเองไฟ
ไปส่งไปจั่งใดบัดนี้ส่งไปจั่งใดบัดนี้
บ่รู้ว่ามันยังมีจุดส่งของมัน
ว่าเม็ดแตงโม สามลูกร้อยถึงมีเรื่องหน่วยใหญ่สวนมันมั้ง โอ้แถวยังก่อนที่เจ้าอันบ่เลี้ยงบ่มื้อนี้บุญข้าวปุ้นแหมน้ำทาแซวแหน่สิไปกินขนมเส้นน้ำนมเส้นน้ำ แห่พร้อมมื้อนี้ ฮะ
แย่มันนี่
เออ คือว่าแซวนะ สิไปกินนมเส้นอยู่ไส
มาแล้วที่ปาด
มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ววางตอนข่อยเฮาหัวตะออกมันว่ามันฮอดบ้านบ่อแล้ว โอ้บ้านหยังก็บ่ระบือ โอ้บ่หยังก็บ่หยังก็หนองเรือหนองหยังมันเว้าข่อยก็จำบ่ได้มันหยังบ้านบ่วะ มันเป็นเส้นใดบ่เจ้มันบ่นะเส้นนี้นะมันไม่เส้นแต่โกสุมนะ มองขายกับโพด หนองเรือเออว่าหนองเรือหนองเรือ เออทางนี้ว่าจะกินข้าวอยู่ ตอนเขาโพสต์เจ้าของหั่น กินข้าวไหมเขากินข้าวพร้อมเดินเขาโพสต์ว่าเดินทางไหมเขาลงโพสต์เดินทางไหมมันว่าทางนี้หัวตะฮอดหนองเรือแล้วจ้าซั่นเอา ชาร์จโทรศัพท์ไว้อย่าเพิ่งใช้ บ่าย 3อันที่เจ้าของว่านั่น3,000แบตเตอรี่ ราคา2,000กว่า3,000ก็มีรุ่นใหญ่ๆแหม แบบอยู่นาแหมพ่อไปไต่กบไต่เขียดนำได้แหม มีไฟฉายนำ ซื้อมาจะขอที่ตัดเล็บไปครีม วันไหนปั่นเสื้อผ้าเอาเสื้อแม่ที่อยู่หน้าห้องมันมาปั่นให้ด้วยนะเกินกลัวกางเกงในมันอับ มัน ไอทีไรมันเยี่ยวแตก <laughs> ที่หลอกกันหลายคัก มันเอาไปเที่ยวซื้อ จังน้อยก็ได้กินตู้ ผู้อยู่พีอยู่เห็นสิเป็นกีเอามาเกยมันขึ้นบ่สันอยู่ต้นตำสา นี่ขึ้นอยู่มั้งมันปลูกไว้ มันก็เด็ดเด็ดเด็ดเอากระดาษห่อไว้ใส่ตู้เย็นไว้ อาออกไปบ้านก็ไปให้ยาซะละ แต่ต้นอีปูต้นนี้ใหญ่นั่นก็ถ้ามัน โตขึ้นมาก็ตัดไปแล้ว 23โนนสัง6มาฮอดนี่ยามใดนี่คิดถึงหยังพ่อ พ่อคิดบ่